ผึ่งแดดไว้สักประมาณ 5-10 นาทีนะครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆแล้วก็ผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับ DIY บ้านบ่าวกึ่มนะครับวันนี้ผมก็จะพาพี่ๆเพื่อนๆนะครับผมมาเพาะเมล็ดผักชีนะครับผมในช่วงหน้าฝนเมล็ดผักชีของเราก็จะปลูกยากมากๆเลยนะครับเพื่อนๆครับผมเวลาที่เรานำลงแปลงแล้วนะครับมันก็จะงอกยากมากๆเลยนะครับวันนี้ผมก็มีเคล็ดลับดีๆนะครับผมในการเพาะเมล็ดผักชีนะครับให้งอกออกง่ายๆนะครับเพื่อนๆครับผมเดี๋ยวถ้ายังไงนะครับเราไปชมด้วยกันเลยนะครับผมว่าผมจะมีวิธีทำอย่างไรนะครับเพื่อนๆครับก่อนอื่นเลยนะครับผมก็นำเมล็ดผักชีของเรานะครับผมแช่น้ำไว้1คืนนะครับผมจากนั้นนะครับผมให้เรานำเมล็ดผักชีนะครับผม กรองออกนะครับผมให้เหลือแต่เมล็ดผักชีนะครับ เราก็จะได้แต่เมล็ดผักชีแบบนี้นะครับ แล้วให้เรา ล้างด้วยน้ำเปล่านะครับผมสักประมาณ2น้ำนะครับ นี่นะครับเราก็จะได้เมล็ดผักชีที่ สะอาดนะครับผม จากนั้นนะครับผมให้เราทำการ พักไว้นะครับผมหรือว่าผึ่งแดดไว้นะครับผมสักประมาณ5นาทีถึง10นาทีนะครับเพื่อนๆครับจากนั้นนะครับผมให้เราเตรียมแก้วน้ำไว้นะครับผมนี่ก็จะเป็นแก้วน้ำ ที่เราซื้อมาดื่มนะครับเพื่อนๆครับผมก็จะเป็นแก้วเล็กหรือว่าแก้วใหญ่ก็ได้นะครับผมให้เราเตรียมไว้นะครับ ต่อมานะครับผมให้เรานำกระดาษทิชชู่นะครับผมจุ่มลงไปในน้ำนะครับ แล้วก็ ปั้นให้พอหมาดๆหน่อยนะครับนิดนึงนะครับ เราก็จะนำลงไปในแก้วนะครับผม นะครับพอหมาดๆนิดนึงนะครับผมให้เรานำลงไปในแก้วเลยนะครับ จากนั้นนะครับให้เรานำเมล็ดผักชีโรยลงไปในแก้วที่เราเตรียมไว้นะครับ
โรยลงไปเลยนะครับผม
เราทำแบบนี้นะครับผมเมล็ดผักชีของเราก็จะออกรากได้ไวนะครับแล้วก็งอกไวนะครับ ส่วนมากเลยนะครับผมในช่วงนี้นะครับเพาะเมล็ดผักชีนะครับผม ก็จะ มีอาการเน่านะครับผมเนื่องจากฝนตกบ่อยนั่นเองนะครับเพื่อนๆครับนี่นะครับผม หลังจากนั้นนะครับผม เมล็ดผักชีของเราก็อยู่ในแก้วทั้งหมดแล้วนะครับ ให้เรานำฝานะครับมาปิดให้สนิทเลยนะครับเพื่อนๆครับ แค่นี้นะครับผม วิธีเพาะเมล็ดผักชีในช่วงหน้าฝนนะครับ ก็จะทำให้เมล็ดผักชีของเรานะครับ งอกทุกต้นเลยนะครับ ผมหรือว่างอกทุกเมล็ดเลยนะครับเพื่อนๆครับ นี่ก็จะเป็นวิธีเพาะเมล็ดผักชีนะครับ ผมไว้ทาน ง่ายๆนะครับ ผมโดยที่เมล็ดผักชีของเรานะครับ ไม่เน่าไม่เสียและก็ไม่เป็นเชื้อรา สามารถทำให้เมล็ดผักชีของเรานะครับ งอกทุกเมล็ดเลยนะครับเพื่อนๆครับบ้างครับผมถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ ผมขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ที่แวะมาเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปต่อไปนะครับผมคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ผมสวัสดีครับ